สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง วันนี้ผมขอเสนอตอน ประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เทวดามาเตือนภัย เรื่องราวต่อไปนี้ผมเรียบเรียงมาจากหนังสือธัมมวิโมกข์ ปีที่สาม ฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเขียนบันทึกจากการเทศนาและตอบปัญหาธรรมของหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ในโอกาสครั้งนั้นมีผู้ฟังธรรมได้สอบถามเรื่องราวประสบการณ์ธุดงค์ของหลวงพ่อ เพราะการธุดงค์จะต้องเข้าป่าห่างไกลจากบ้านผู้คน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อเรื่องการฉันได้ หลวงพ่อได้ตอบข้อสงสัยนี้ไว้ว่า การภาวนาอยู่ในป่าจะหาอาหารได้สามทางได้แก่ หนึ่ง เอาบาตรแขวนไว้กับต้นไม้ สอง เดินบิณฑบาตตั้งใจกำหนดระยะทางการเดินถ้าไปแล้วไม่มีใครตักบาตรก็กลับ ถือว่าอดในวันนั้น และสาม อยู่ด้วยธรรมปิติ หลวงพ่อได้อธิบายต่อว่า บางครั้งอยู่ในป่าลึก เทวดาที่มีจิตอันกุศลกลัวพระจะอด ก็จะนำข้าวมาถวาย จึงสามารถที่จะเอาบาตรแขวนไว้ที่ต้นไม้ได้ กรณีเดินบิณฑบาตก็เช่นกัน เทวดาก็จะมาสงเคราะห์พระ ซึ่งหลวงพ่อได้เล่าประสบการณ์เดินบิณฑบาตข้าวเทวดาไว้ว่า เมื่อเดินบิณฑบาตไปเรื่อยๆในป่า จะได้ยินเสียงที่ฝาบาตรคล้ายเสียงเคาะ เมื่อได้ยินดังนั้นก็จะยืนนิ่งแล้วเปิดฝาบาตร จากนั้นก็หลับตา เทวดาที่มาสงเคราะห์ก็จะตักข้าวทิพย์ใส่ลงในบาตร และยังมีดอกไม้ที่เราไม่เคยเห็นในเมืองมนุษย์มาถวายอีกด้วย และก็ได้ยินเสียงเคาะบาตรอีกสามครั้ง เราก็จะปิดบาตร หลวงพ่อได้บอกเล่าประสบการณ์บิณฑบาตในป่าว่า ท่านจะเดินบิณฑบาตไม่ได้ใช้วิธีแขวนบาตรตามต้นไม้ เมื่อตั้งใจแน่วแน่ว่าจะเดินไปถึงช่วงไหน แล้วเดินกลับมาที่เดิม ถ้าไม่มีใครมาตักบาตรก็ถือว่าอด แต่โดยมากเดินไปสักพักหนึ่งก็จะมีคนมายืนรออยู่เสมอ การแต่งกายเหมือนชาวบ้านทั่วไป แต่อาหารที่นำมาถวายนั้นจะมีความพิเศษ ข้าวจะมีสีเหลืองและมีกลิ่นหอม การรับบิณฑบาตแต่ละครั้งจะได้รับข้าวไม่มากไม่น้อย จะพอดีอิ่มอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติภาวนาได้อย่างสบายตลอดวัน การธุดงค์ของหลวงพ่อจะมีการใช้กรดเพียงปีแรก ต่อมาระยะหลังไม่ได้ใช้กรด จะอาศัยถ้ำในการพักอยู่อาศัย เพราะมีความชำนาญในเรื่องของภูมิประเทศมากยิ่งขึ้น แม้ในป่าโดยปกติจะมียุงมาก แต่ไม่มียุงมากัด เพียงแต่มาทำให้รำคาญเท่านั้น หลวงพ่อเล่าว่าก่อนการธุดงค์จะต้องฝึกการทรงพรหมวิหารสี่ ฝึกการทรงฌาน วันทั้งวันถ้าจิตคิดชั่วแม้นาทีเดียว เทวดาจะไม่มาตักบาตรเลย ดังนั้นจึงต้องระวังตลอดเวลา ยกเว้นขณะนอนหลับเท่านั้น การสนทนากันระหว่างพระธุดงค์ด้วยกันนั้นก็จะสนทนาแต่เรื่องธรรมะ จิตจึงว่างจากกิเลส การมาอยู่ป่าจะเจอกับเทวดาที่เป็นพระอริยะเทวดาเหล่านั้นท่านก็จะมาสอนเรื่องการเจริญพระกรรมฐานซึ่งเป็นอัศจรรย์ที่เทวดาพระอริยะเหล่านั้นจะสามารถสอนได้ตรงกับจริตของเราพูดย่อๆเข้าใจง่ายจึงมีความสุขสงบในแบบพระกรรมฐาน การอยู่ป่าดีกว่าอยู่บ้านมากมายเพราะทำให้เราไม่มีความกังวลใดๆแม้แต่ชีวิตก็คิดว่าจะตายได้ในทุกๆวัน ลักษณะของเทวดาที่เห็นได้เด่นชัดก็คือตาจะไม่กระพริบในตาจะผ่องใส มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะนั่งกรรมฐานจนถึงราวบ่ายสองโมงมีคนเข้ามาหาสามคนนุ่งกางเกงเก่าๆเสื้อขาดๆเดินเข้ามาหาแล้วบอกว่าท่านครับท่านนั่งอยู่ในถ้ำนี้ไม่ปลอดภัยเพราะฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืนในวันพรุ่งนี้ขอนิมนต์ท่านไปเขาด้านโน้นครับ ตอนนั้นหลวงพ่อก็มองดูเทือกเขาอันยาวเหยียดและคิดว่าจะต้องใช้เวลาข้ามไปวันหนึ่งก็คงไม่พ้นน่าจะใช้เวลาถึงสามวันจึงถามไปว่าจะต้องไปทางไหน คนทั้งสามจึงบอกว่ามีทางลัดครับจะพาท่านไปปรากฏว่าใช้เวลาเพียงสิบนาทีเท่านั้นก็ถึงจุดหมายปลายทางพอเดินเข้าไปปรากฏเป็นถ้ำอยู่สูงมากฝนตกน้ำท่วมไม่ถึงภายในถ้ำกว้างใหญ่สะอาดสะอ้านร่มรื่นภายในถ้ำมีบ่อน้ำใสในใจขณะนั้นหลวงพ่อจึงคิดว่าคนทั้งสามนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน เมื่อเข้าไปอยู่ในถ้ำแล้วครับคนทั้งสามได้บอกกล่าวว่าตลอดเจ็ดวันนี้ท่านไม่ต้องเดินไปบิณฑบาตนะครับพวกผมจะหาอาหารมาถวายจากนั้นก็ลากลับไป การธุดงค์ครั้งนั้นมีพระไปด้วยกันรวมสามรูปครับจึงได้สนทนากันและเห็นพ้องต้องกันว่าคนทั้งสามคงไม่ใช่คนน่าจะเป็นเทวดาแน่นอน จนกระทั่งเช้าตรู่วันใหม่ฝนก็ตกหนักลงมาจริงๆถ้ำที่เคยอยู่น้ำท่วมมิดปากถ้ำตลอดเจ็ดวันนั้นจะมีชาวบ้านนำข้าวมาถวายมีชายบ้างมีหญิงบ้างนุ่งผ้าเก่าๆเป็นชาวบ้านป่าเอาไม้ทำร่มเดินมาที่ถ้ำดูเหมือนชาวบ้านปกติทั่วไป อาหารที่นำมาถวายนั้นก็มีเพียงข้าวสีเหลืองไม่มีกับข้าวเหมือนกับอาหารที่รับบิณฑบาตจากเทวดาตามป่าไม่มีผิด หลวงพ่อจึงอยากจะพิสูจน์ว่าเขาเหล่านั้นเป็นเทวดาจริงหรือไม่ จึงถามไปว่า โยมบ้านอยู่ที่ไหนหรือ ชาวบ้านก็ไม่ตอบได้แต่ยิ้มหัวเราะแล้วกล่าวว่า ท่านรู้แล้วจะถามทำไมหรือขอรับหลวงพ่อเลยบอกว่าถ้ารู้แล้วทำไมแต่งกายแบบนี้ เมื่อกล่าวดังนั้นคนที่มาถวายข้าวได้แปลงกายเปลี่ยนสถานะเป็นเทวดาสวยงามยิ่งนักแล้วกล่าวกับท่านว่านิมนต์ท่านอยู่ตามปกตินะขอรับพวกผมคอยดูแลอยู่ใกล้ๆนี้รู้สึกเป็นบุญกุศลมากที่ท่านได้มาธุดงค์ยังแถบนี้ เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของพระธุดงค์ในสมัยก่อนที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยทำให้ได้พบเจอเรื่องราวที่แปลกอัศจรรย์ซึ่งหาได้ยากยิ่งในปัจจุบันนี้เพราะโลกปัจจุบันมีสิ่งเร้ากิเลสมากมายอันมีผลต่อการปฏิบัติภาวนาแต่ผมก็เชื่อว่ายังมีพระสุปฏิปันโนที่เราอาจจะยังไม่รู้เป็นเนื้อนาบุญสืบสานพระศาสนาให้คงอยู่สืบไป ขออนุโมทนาและขอบพระคุณการรับฟังมาณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ